ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะ เล่นกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับ Happy Birthday ด้วยนะครับ ก็ขอให้เรียนได้เกียรตินิยมก็แล้วกันครับ ให้จบมาเร็วๆ น่าจะได้มาช่วยครอบครัวนะฮะเป็นหัวเรี่ยวแรงในการทำงานต่อไปนะฮะวันนี้ผมมีอาจารย์โจอี้ครับโค้ชโจอี้แล้วก็หนุ่มพละใดไม่แม่นอะไรนะ
รักรักแม้ไม่เท่าพละเลย
รักใดแม้ไม่เท่าพละ
รักได้
รักใด
เอ่ย
แม้ไม่เท่าพละเอ่ยนะฮะ
เป็นหนุ่มเหงาทั้งปี
เดี๋ยวช่วยกันร้อง Happy Birthday ให้กับหนุ่มเบสบาลานซ์ที่คลองหกหน่อยกันละกันครับ ท่านอื่นๆด้วยนะครับ ร่วมกันนะฮะ Happy Birthday
Day to you
Happy Birthday
Day to you
Happy Birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy Birthday Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
รวมทั้งท่านอื่นๆด้วยที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับ สิบห้า มิถุนายนนะฮะ อีกรอบหนึ่งเนาะ
Happy
Happy Birthday
birthday to you.
ในฐานะที่โค้ชโจอี้นี่ก็เป็นนักฟุตบอลเก่านะฮะ ยังไงก็อยากจะให้ได้พูดคุยนะครับกับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบกีฬานะครับ กับแฟนคลับของ Balance Radio อ่างทองสักหน่อยฮะสวัสดีครับโค้ชโจอี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ฝนฟ้าตกลงมานะฮะ เลยมาถึง Balance Radio อ่างทองได้นะฮะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะโค้ชโจอี้เนี่ยเป็นบุคคลที่น่าติดตามนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนตามติด
ตามติดมันเจ้าหนี้เขาเยอะครับ
<laughs> นะฮะจริงๆแล้วนะบ้านเราเนี่ยมีอะไรอีกเยอะนะที่ยังค้นพบไม่เจอนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะทรัพยากรบุคคล
มีมีมากครับท่านยิ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติก็มีหลายๆท่านเลยนะฮะเช่นอาจารย์มาดาสนะฮะก็ระดับซุปเปอร์สตาร์เอเชียนะครับ
ไม่เข้าไปแล้ว
อืม
อ่าหรือเป็นพี่น้อยนะครับณรงค์จรยุทธ์นะครับก็ทีมชาตินะครับ
อัดเสียงอะไรเดี๋ยวจะให้เขาฟัง
เสียงได้ดิ
แล้วยังมี
อืม
นุ่มดี
แถบโพธิ์ทองเรามีนักกีฬาซึ่งอยู่ในระดับทีมชาติก็มีหลายท่านนะฮะก็จะเป็นอ่าพี่พี่หน่อชลิน
เออ
ชลินปานสิริอ่า
ปานปานสิรินะครับ ก็ยังมี แม้แต่ที่ทำทีมฟุตบอลนะก็ยังมีคุณประเวศนะซึ่งดูแลน้องๆอยู่ทางทางแถบโพธิ์ทองนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังทำทีมให้กับ จังหวัดอ่างทองอยู่ในเป็นทีมกีฬาแห่งชาตินะครับก็ ยังร่วมร่วมมือกับโค้ชปฐมโพสุวรรณนะครับ
รู้สึกว่าจะจัดที่สุพรรณบุรีบ้านใกล้เรือนเคียงกับอ่างทอง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ช่วงเดือนไหนฮะโค้ชโจอี้
ตอนตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็คเช็คข่าวยังไม่ยังไม่ได้เจอกันนะครับปกติจะเจอกันบ่อยแต่ช่วงนี้ก็คือ หลายๆคนก็คือเพื่อนๆก็ทำทีมอยู่มันก็ดูแลน้องๆซึ่งเป็นนักกีฬาของโรงเรียนอยู่นะฮะ
อืม
ก็ คิดว่าไม่ไม่นานเดี๋ยวจะเอาข้อมูลแล้วจะเชิญโค้ชสองท่านนี้มามาพูดคุยกันในรายการนะครับ
ครับนอกจากกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬายอดฮิตแล้วเนี่ยและยิ่งตอนนี้เนี่ยจังหวัดอ่างทองของเราก็มี ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในศึก เอ ไอ เอส League Division สอง นะ
ครับผม
ก็ทำให้กระแสฟุตบอลนี่ มีการตื่นตัวมากขึ้นนะครับมีแฟนเพลงเข้าชมซื้อบัตรเข้าชมนี่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะนัดนัดหนึ่งนี่เก็บรายได้ ห้าหมื่น ขึ้น
ห้าหมื่นขึ้นก็
<laughs> เฉลี่ย
เฉลี่ยครับก็ก็เต็มเต็มทุกนัดนะครับ
อืม
เพราะว่าอ่างทองเราเล่นเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับก็คิดว่าปีนี้ไม่น่าพลาดที่เราจะไปดีหนึ่งนะครับ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าอ่ามีทางทีมงานนะฝ่ายผู้จัดการทีมนะมาทาบทามให้โค้ชโจอี้ไปร่วมทำทีมอ่างทอง เอฟ ซี นี่ จะรับหรือจะปฏิเสธหรือยังไงมีความรู้สึกยังไง
อ๋อผมคิดว่าเป็นทีมน้อย เอฟ ซี ตอนนี้มามีมีความเป็นทีมที่สูงนะฮะคือผมคิดว่าความพร้อมของผมคงยังยังไม่ยังไม่ถึงนะครับ <laughs> ก็ก็คิดว่าแล้วยิ่งตอนนี้เป็นโค้ชตั้มมาด้วยฮะเป็นอันนี้ก็คือสุดยอดนะครับ
โอ้ วรวรรณชิตาวนิช
ใช่ครับ
นี่ก็ดารายุโรปนะเมื่อก่อนเนี่ยไปเล่นอะไรนะเฮอร์ท่าเบอร์ลินหรืออะไร
ใช่ ถ้าในสมัยก่อนก็มีปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับวรวรรณและพี่ดาร์นี่แหละครับที่ว่าเป็น ซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับ
แต่คนที่บุกเบิกนี่ระหว่างวรวรรณกับมาดัสนี่อันนี้ใครมาก่อนกันจำไม่ได้
รู้สึกจะจะรุ่นเดียวกันนะฮะ
มาได้ไล่กันแต่ว่าวรวรรณนี่ไปค้าแข้งที่เยอรมัน
ไล่ๆกัน เยอรมันด้วยญี่ปุ่นเลยครับ
อืมญี่ปุ่นด้วยนะฮะหลังจากกลับจากเยอรมันนะฮะส่วนปิยพงษ์นี่ก็ไปที่เกาหลี
ไปที่เกาหลีครับ
เอ่อส่วน
อ่าเป็นรู้สึกจะชื่อทีม Lucky Gold Star นะฮะในในสมัยก่อนก็ได้นะผู้เล่นยอดเยี่ยมแล้วก็ อ่าผู้ดาวฮะใช่ผู้ยิงประตูสูงสุดนะครับ
ดาวซันโว แล้วก็มีเอ่อภาพหนึ่งที่ติดตาตรึงใจมากเลยลูกไฟที่ยิงสโมสรอะไรนะ
ยอดมาก
<laughs> ในในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะจำได้ไหมมันจะมีอยู่
จำไม่ได้ว่าพี่พี่ตุ๊กจะ
ที่ต่อย
ไขว้ไขว้บ่อยฮะ
<laughs> นะฮะการนี้ก็เป็นตำนานนักฟุตบอลระดับประเทศนะฮะของเมืองไทยเรานะแต่ว่าโค้ชโจอี้นี่ก็ดูแลในระดับเยาวชน
เยาวชนครับ
ครับเกียรติประวัตินี่ จำเท่าที่จำได้นะ
ก็
เคยไปได้รางวัลอะไรมาบ้าง
ก็เป็น ก็เป็นแชมป์เขต เขตหนึ่งเนี่ยฮะก็ ก็ชนะพวกอะคาเดมี่อย่าง เอ็น ซี เพื่อนตำรวจมานะฮะโรงเรียนกีฬานนท์แล้วเราเป็นที่หนึ่งในแปดแปดจังหวัดนะฮะ อ่าแล้วก็ที่เร็วๆมานี้ก็ฟุตบอลพามิเตอร์ระดับประชาชนแล้วก็ได้ที่สามของระดับประเทศนะฮะที่สุรินทร์นะครับก็โดยโค้ชประเวศนะฮะก็ แล้วคุณปฐมก็ช่วยๆกันครับก็คนอ่างทองทั้งนั้นแหละครับผู้เล่นทุกคนก็อ่างทองหมดครับไม่มีการดึงตัวเลย
ก็นี่คือความภูมิใจนะครับบางบางจังหวัดเนี่ยเขา ฮะเขาเรียกอะไรนะไปรับสมัครเด็กจากทั่วประเทศมาอยู่แต่ของเราในอ่างทองล้วน
ใช่ใช่ อ่าแม้แม้แม้จะเป็นทีม Academy อ่า Academy อ่างทองก็เน้นเด็กอ่างทองล้วนๆนะครับเราไม่ได้เอาเด็กที่อื่นมาเลยครับ
ๆอืม อย่างอัสสัมชัญอย่างชลบุรี เอฟ ซี หรือว่าสโมสรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเอาจากทั่วประเทศนะเขาจะเปิดรับสมัคร
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าทางนโยบายผู้ใหญ่บ้านเราก็คือเน้นเอาเด็กในพื้นที่ก่อนนะครับให้ความสำคัญเด็กในพื้นที่ก่อนผมก็เห็นว่าเราเรามาถูกทางแล้วครับ
อืม อันนี้ก็เป็นการให้โอกาสกับลูกหลานชาวอ่างทองของเรานะครับและนอกจากกีฬาฟุตบอลแล้วเนี่ยเท่าที่โค้ชโจอี้ทราบมาเนี่ย มันยังมีกีฬาอีกหลายประเภททีเดียวที่เด็กบ้านเรามีความสามารถ
หนู ถ่ายรูปหน่อยดิ
เช่นอ่าเช่นกีฬาบาสนะฮะ
กล้อง
อ่า บาสเกตบอลเนี่ยโรงเรียนสตรีอ่างทองนี่ก็
อันนี้คือระดับประเทศเลยนะฮะก็
กล้องกล้องหนู
แล้วก็โค้ชนี่
อันนี้
ฝีมือ
เออกล้องไม่เปิดเครื่องไม่ได้
อ่าอ่าอาจารย์วีนัทนะฮะก็สุดยอดครับ
อาจารย์วุฒิใช่ไหมฮะ
อ่าอาจารย์วุฒิ
เปิดเครื่องไม่ได้
อันนี้
ว่าผมผมจำชื่อชื่อท่าน แต่อาจารย์วินัท
เดี๋ยวพี่เบิ้มเขียนแทนให้ค่ะว่าเบิ้ม
อ่า ที่อาจารย์อะไรนะ
นะ
ว่าโค้ดมาอะไรเงี้ย
อาจารย์วุฒิอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อะไรวะ
แล้วรู้สึกว่าตอนนี้แกจะเปิด
อันนี้เล่นไม่เป็น
หมออ่าเดิมเดิมชื่ออาจารย์พจน์นะฮะผมเรียกว่าพี่พจน์นะฮะ
นะ
อาจารย์พจน์ ครับและตอนนี้รู้สึกว่าจะมีโครงการ สอนบาสเกตบอลให้กับเยาวชนที่สนใจนะฮะก็นี่คือ ครูเขาเรียกอะไรฮะรางวัลครู ดีเด่น
ดูดีเด่นของจังหวัดเลยนะฮะ
ครับ
ก็คือจะได้เป็นตำแหน่งโค้ชยอดเยี่ยมของจังหวัดมาหลายหลายปีติดต่อแล้วนะฮะเพราะว่าผลงานท่านทั้งคู่นี้ก็คือสุดยอดมากครับ
นะ มันใกล้สุดแล้วนะเนี่ยของผมอะ มันไม่อย่างนี้อ่ะ
ทำไมมันไกล
โดดเด่นมากครับ
เออมันใกล้จังอะ
ครับแล้วนอกจากนี้ยังมี
ไม่ได้
มวยนะฮะมวยนี่ก็เด็กอ่างทองก็มีความสามารถหลายๆคนสมัยก่อนนี่ก็มีค่าตัว
ไปถ่ายทางนู้นเลย
เรือนแสนทีเดียวถ้าไปชก โดยเฉพาะแถวๆโพธิ์ทองนะฮะ
ทองครับค่าตัวเรือนแสนกลับมาแสนสาหัสทั้งนั้นนะครับ <laughs> เจ็บนะครับ
ครับแล้วนอกจากนี้ยังมีอีกนะสมัยก่อนเนี่ยเทนนิสโทนทรนงจำได้ไหม
วรพลทองคำชูครับ
อืม
นักเทนนิสทีมชาติครับ
อันนี้คือตำนานนักกีฬาของอ่างทองของเรานะแต่ที่ขาดไม่ได้นะกำลังฮิตเลยกีฬาวอลเลย์บอลหญิง
อ๋อครับอ่าคุณคุณหน่องใช่ไหมฮะ
น้องหน่องเนี่ยปลื้มจิตถิ่นขาวนะฮะ
ใช่ นั่นก็จบอ่าโรงเรียนเดียวกับผมครับอ่างทองธรรมโรจน์นะครับขอประชาสัมพันธ์โรงเรียนเก่าหน่อยนะครับ
ครับแล้วนอกจากวอลเลย์บอลแล้วก็ยังมีฟุตซอล
ฟุตซอลก็มีเสริมพันธ์คุ้มถิ่นแก้วนะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งอ่าตำแหน่งประตูชื่อชื่อเจ้าเบียร์นะฮะแต่ชื่อจริง
ปริญญาปริญญา
อ่าปริญญาปั้นปั้นดี
ปั้นดีนะฮะ
ครับผม
และนอกจากนี้ในรุ่นหลังๆที่ยังโดดเด่นอยู่ในวงการฟุตบอลไทยลีกนี่ก็ยังมี เจ้าดำ
อ่าใช่ครับ
รังสรรค์เอี่ยมวิโรจน์
ใช่ครับ
ที่นึกออกนะแล้วมีใครอีกไหมเนี่ย
ก็ ก็ก็ก็มีมากเลยว่าวันนี้อ่าเราเราผมยังไม่ได้เตรียมข้อมูลมาก็เลยอาจจะบอกได้ไม่หมดนะฮะก็สำหรับบางท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อไปก็ก็ขออภัยด้วยนะครับ
อืม ครับก็อันนี้นะฮะจะเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมี เขาเรียกอะไรวิถีทางหรือว่า
ชอบไอ้
อ่าเป้า
อืม
เวลาเขาขยับกันมันก็
หมายคล้ายๆกันมุ่งไปสู่ความสำเร็จทีนี้
อืม
ทำนี้ทำนี้ดิ
ว่าเรามี
อืมหมุนเลย
ข้อคิดอะไรที่จะสอนน้องๆเยาวชนที่ชอบการกีฬาเพื่อให้ประสบความสำเร็จ
ก็อันดับแรกเราก็ต้องมีใจรักก่อนครับ
ศิลป์นะศิลป์ นี่นี
ใจรักก็กีฬานะแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดคือระเบียบวินัยนะครับ
่
อันนี้อันนี้คือมาอันดับหนึ่งการที่จะเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จได้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือการฝึกซ้อมครับ คุณจะเล่นกีฬาดีได้จะเก่งได้มีเหตุผลเดียวครับคือซ้อมแล้วก็ซ้อมแล้วก็ซ้อมไม่ไม่มีไม่มีเหตุผลอื่นเป็นไปกว่านี้ครับ
ดูเดือดอืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โค้ชอี้นะได้บอกกับลูกศิษย์มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นจะเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่ครับการขยันฝึกซ้อมเนี่ยจะทำให้ตัวเองนั้นมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับแล้วก็ ร่างกายสำคัญด้วยนะครับจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะมีความแข็งแกร่ง
แข็งแรง
นะในยุคนี้เนี่ยเขาจะมีใช้วิทยาศาสตร์ทางด้านการกีฬามาช่วย มีการฟิต เล่นฟิตเนสอะไรต่างๆอุปกรณ์เยอะนะฮะ
ใช่ เยอะมาก
สมัยเรานี่วิ่งอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่มีครับวิ่งรอบสนามอย่างเดียว
สมัย ยี่สิบรอบสามสิบรอบ
วิ่งกันจนเบื่อ
จากอปวมาศาลากลางแล้ววิ่งกลับ
ใช่ ใช่ก็ไม่รู้วิ่งวิ่งไปทำอะไร
ครับผม
แต่นั่นก็คือในกระบวนการฝึกซ้อมในช่วงนั้นนะก็ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมที่ดีที่สุดในช่วงนั้นซึ่งทุกทีมก็ทำกัน
ครับ
นะแต่ณปัจจุบันวิทยาศาสตร์การกีฬาเราเราพิสูจน์แล้วว่าความแข็ง
อืม
เบลอตลอด
แรงจะดีขึ้นแล้วก็เราก็ไปตามหลักการวิทยาศาสตร์
ไม่มีอะ
ก็เป็นการถูกต้องแล้ว
และที่ขาดไม่ได้นะเรื่องของอาหารการกินที่สำคัญมากเลย
ใช่ หลักของโภชนาการสำคัญครับ
ครับแล้วก็เมื่อกินแล้วต้องพักผ่อนด้วย
ใช่พักผ่อนให้เพียงพอ
นักกีฬาคนไหนถ้าเกิดว่าพักผ่อนน้อยเนี่ยลงไปเล่นเนี่ยบางทีมันเวอร์ๆนะเราสังเกตตัวเราเองเวลาเราอดนอนหรือว่าอะไรเงี้ยเขาเชิญไป
ใช่
<laughs> ขามันลอยขามันแกว่ง
ใช่ครับ กล้ามเนื้อเราจะสั่งได้ไม่ไม่เหมือนเดิม
<laughs> เออ
เรียกว่าร่างกายเราฟิตไม่ถึงก็ในบางลูกที่เราเคยทำได้เราก็จะกลับทำไม่ได้
แล้วโอกาสบาดเจ็บนี่ก็จะสูง
สูงครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆเยาวชนนะครับที่ชอบการกีฬานะครับ การกีฬาเนี่ยบางครั้งทำให้เราสามารถที่จะ ร่ำรวยเงินทองได้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่า
ข้อสำคัญการเล่นกีฬาหนึ่งคือสปิริตนี่ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
เช่นกันนะการเล่นกีฬาแบบมีสปิริตผมบอกว่า ในในหลายๆทีมหรือหลายๆผู้เล่นหลายๆคนที่มีสปิริตสูง มันมันเป็นสิ่งที่น่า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 ยกย่องนะเพราะว่าพวกนี้พอออกมาสู่การใช้ชีวิตจริงภาวะการตัดสินใจอะไรของเขาต่างๆจะดีกว่าบุคคลทั่วๆไป นะก็คือเขาเรียกว่าความอดทนในในหลายๆด้านด้านจิตใจ นักกีฬาสอนเราด้านจิตใจด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าทำให้พละกำลังร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวจิตใจเราก็จะมั่นคงด้วยนะครับ
ครับก็ ต้องชื่นชมนักฟุตบอลโดยเฉพาะที่เราชอบดูฟุตบอลเนี่ยนะอย่างเทิดศักดิ์ใจมั่นเนี่ยของชลบุรี เอฟ ซีเนี่ยอายุ
นั้นดูแลร่างกายได้ดีมาก
อ่าแล้วก็อย่างมิดฟิลด์ทีมชาติอดีตนะฮะตอนนี้ก็มาเป็นโค้ชของเซาท์สระบุรีตะวันศรีปาน
ใช่ครับก็เป็นเฮดโค้ช
คือผมเห็นสองคนนี้เล่นในสนามแล้วเนี่ยแบบเขาแบบเหมือนเป็นสุภาพบุรุษอะ
ใช่ครับ
แล้วก็รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาก็เลยยืนหยัดอยู่ในวงการกีฬาได้ยาวนาน นะ
คิดว่าน่าน่าเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับสองท่านนี้ในเรื่องของสปิริตในการเล่นนะครับก็ในเมื่อเราเล่นกีฬานะเราไม่ควรจะมีเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้แล้วนะครับเพราะนั่นคือเพื่อนร่วมอาชีพแล้วก็เพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเรานั่นเองครับต้อง คือ เวลาเล่นเราเล่นกันเต็มที่แต่เวลาจบแล้วเราคือมิตรที่ดีต่อกันอันนั้นอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญด้วยเช่นกัน
ครับก็น้องๆคงจะทราบแล้วนะครับเทคนิคในการ เป็นนักกีฬาที่ดีที่จะประสบความสำเร็จได้ครับอันดับแรกเลยต้อง ใจสองเนี่ยฝึกซ้อมนะซ้อมซ้อมซ้อมนะที่สำคัญในเรื่องของการ
วิดีโอเหรอ
ฟิตร่างกายนะฮะการออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และการพักผ่อนให้เพียงพอและที่สำคัญตรงนั้นยังไม่พอเท่ากับมีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอันนี้จะทำให้เราอยู่ใน เส้นทางนักกีฬาได้ยาวนานแล้วก็มีคนชื่นชอบเป็นสุภาพบุรุษทั้งในสนามและนอกสนามนะก็ใครที่สนใจด้านการกีฬานะครับหรืออยากจะเล่นฟุตบอลจะฝึกฟุตบอลนะครับก็ติดต่อกับโค้ชตัวนี้ได้ตอนนี้ยังยังทำทีมอยู่นะ
ภาพพี่อีตลกทุกรูปเลย ครับพี่อี
อ่ายังอยู่ที่อ่างทองธรรมโรจน์อยู่
เป็นทีมอะคาเดมี่
เป็นทีมอ่าไม่ใช่ครับเป็นทีมของโรงเรียนนะครับก็เด็กอายุสิบแปดปีก็เป็นเป็นนักเรียนซึ่งเรียนอ่าไม่ได้คัดตัวเข้าไปนะเพราะว่าสิ่งที่ผมทำผมไม่ไม่ไม่เคยมีโควต้านักอ่าได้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 นักบอลเข้าเรียนเลยนะฮะก็ก็คือเอาจากเด็กที่เรียนอยู่ตามปกติเขาได้มีโอกาสมามาสัมผัสกับเกมกีฬาบ้างนะครับ ก็ก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับ
คือเรียกว่า ปั้นดินจริงๆจะเป็นดินเหนียวดินทรายดินร่วนมารวมกันฮะ
ใช่ครับ อ่าก็ก็ก็ถือว่าเขาก็ได้รับโอกาสที่ที่ดีซึ่งทางโรงเรียนอ่าปฐมโรจน์ได้มอบให้กับนักเรียนที่เรียนตามปกติแต่ว่ามีความสามารถด้านกีฬาซึ่งพวกนี้จะไม่ได้คัดคัดตัวกีฬาเข้าไปนะซึ่งเขาสอบได้เองแล้วก็มาเล่นกีฬาให้กับโรงเรียน นะฮะซึ่งแนวโน้มอ่านักกีฬาอย่างนี้ลักษณะแบบนี้จะหายไปเรื่อยๆเพราะว่าต่อไปจะเป็นระเอ่อระบบคล้ายๆเอ่อเป็น academy นะครับซึ่งมีสโมสรใหญ่เข้าไปดูแลนะฮะซึ่ง
อืมเขาจะมีแมวมองไปส่องทั่วประเทศเลยใครมาก็จะรับเข้ามาแล้วมีเงินเดือนอะไรแบบนี้
ใช่ครับ อ่าซึ่ง ใช่ครับก็ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นระบบอ่าระบบอาหารการกินหรือว่าระบบ อ่าการฝึกซ้อมที่ถูกต้องครับโค้ชนี่ก็ผ่านการอบรมมาทั้งนั้นนะฮะที่จะมาอยู่กับทีม Academy ได้นะครับ
การเป็นโค้ชนี่ต้องผ่านการอบรมกี่ระดับครับมีระดับอะไรบ้าง
ก็จะมีเริ่มแรกก็จะเป็นเอ่อเป็น
เบสิกเลย
T ฮะ T ก็คือ teaching ก็เหมือนอ่า T เขาเรียกว่าเป็น T license นะฮะ แล้วก็มา C C license มา B แล้วมา A นะฮะเสร็จแล้วก็อาจจะไประดับโปร นะฮะซึ่งโค้ชเยาวชนส่วนใหญ่อ่าส่วนใหญ่ต้องจบ
อืม
C ทั้งนั้นนะฮะ นะฮะต้องต้องจบ C ทั้งนั้นอ่าจะคุมอ่าจะคุม อ่า D ดี สองเนี่ยยังต้องต้องผ่าน license C นะฮะ นะส่วนที่จะคุมระดับไทยแลนด์ลีกได้ส่วนใหญ่ก็ต้องจบ A นะครับ
แล้วตรงส่วนนี้นี่เขาเปิดอบรมเปิดสอนเปิดสอบกันบ่อยไหม
ก็ก็ก็บ่อยนะฮะโดยโดยทางสมาคมฟุตบอลนะฮะเราสำหรับคนที่มาทางสายงานคนก็ต้องคอยคอยฟังข่าวให้ดีว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ให้เราไปอบรมเนี่ยมันน้อยมากเพราะฉะนั้นเอ่อก็ต้องดูผลงานนะเพราะว่ามีพื้นที่ให้คนที่จะเข้าไปอบรมเนี่ย คนนี้ต้องมีผลงานในการคุมทีมจริงๆไม่ใช่ว่าเอาเอ่อเอาใบ
อืม
license มาเพื่อประดับ ประดับไว้ฝาบ้านคุณต้องทำทีมจริงๆนะฮะ
แล้วก็บอกว่าบางคนเนี่ยการเป็นโค้ชเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬาเก่งนะแต่ว่ามีสมองมีอะไรเนี่ยมันมันจริงเท็จขนาดไหน
ก็ก็ก็ดูอ่าตอนนี้โค้ชอ่าเชลซีนะฮะ มูรินโญ่ฮะ
เออ
มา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  มูรินโญ่นี่รู้สึกจะเป็นล่ามมาก่อนนะฮะก็ไม่ใช่เป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่
เออ เออ
แต่เขาก็เป็นโค้ชเบอร์หนึ่งต้นๆของของของโลกได้นะฮะอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งเพราะเรื่องเรื่องนี้มันวัดกันไม่ได้แต่ว่าหมายถึงว่า เอ่อเขาเรียกว่าเวลาคิดถึงโค้ชต้นๆของของระดับโลกก็ก็มีมูรินโญ่อยู่ในนั้นด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชก๊อฟนะฮะอ่าท่านตอนนี้รู้สึกว่าท่านท่านท่านจะเสียเสียเสียไปแล้วนะฮะก็ ก็ท่านก็ร่างกายท่านไม่แข็งแรงแต่ว่าเป็นโค้ชนะฮะเป็น ก็คือคำว่าโค้ชคือผู้แนะนำชี้ทางนะฮะคือเป็นเพียงผู้บอกทางแต่ไม่ได้ลงไปเล่นเองนะฮะก็ผมคิดว่าไม่ไม่จำเป็นนะว่า คุณจะเคยเป็นนักฟุตบอลยิ่งใหญ่มาก่อนหรือบางท่านอาจจะเตะบอลยังไม่แรงก็เป็นโค้ชได้การที่เป็นโค้ชที่ดีคือการรู้จักมองในสิ่งที่มันผิดพลาดแล้วมาแก้ไข ผมคิดว่านั่นนั่นคือหัวใจของโค้ชฮะ
ครับก็วันนี้นะครับขอบคุณทางโค้ชโจอี้มากๆเลยนะครับแหมเวลาน้อยนะครับแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนกันนะครับมีโอกาสก็ไม่แน่นะอาจจะมาเป็นนักจัดรายการของทีมงาน Balance Radio อ่างทองของเรานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลยนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้โอกาสกับ Balance Radio อ่างทองแล้วหวังว่าคงจะมีโอกาสได้เจอกันอีกครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ส่งมอบเพลงนี้ให้กับน้องๆเยาวชนและทุกคนด้วยนะฮะที่ชอบด้านการกีฬา จะเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่ฮะมันอยู่ที่ใจครับ ถ้าเราสู้ เราก็มีโอกาสชนะฮะ
เล่นยิงไม่ไม่ไม่